สวัสดีครับ เอฟ ซี นะลุงนิรนามนะครับแล้วก็นะครับ เอฟ ซี คนทำอ้อยร้อยเรื่องนะครับ วันนี้ก็วันที่สาม กรกฎาคมนะครับก็พอดี งวดที่แล้วนะครับลุงก็ให้แม่นนะไปเป็นเลขที่เด็ดนะครับช่วงโค้งสุดท้ายนะครับพอดี วันนี้ลุงก็โทรมานะสอบถามว่า ได้จัดบ้างไหมนะครับก็พอดีบังเอิญว่า คนทำอ้อยนะครับก็ ไม่ได้จัดนะครับ ลุงก็เลยบอกว่าอ่ะงวดนี้ให้แม่นๆนะฮะก็ อันนี้ก็เป็นฮะเสียงที่ลุงโทรมาบอกนะฮะเมื่อสักครู่นะครับก็ฟังกันนะครับ
ฮัลโหลครับ จากคนทำอ้อยร้อยเรื่องนะครับ ติดตามคนทำอ้อยร้อยเรื่องนะครับ จากลุงนิรนามนะครับ คือชุดนี้มีเลขเก้าตัวนะครับ เลขคำนวณครับ เลขสำลีจะไม่ได้ไป เอาเลขคำนวณไปก่อนครับ สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์เน้นที่สี่ศูนย์นะครับ สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ครับเน้นที่สี่ศูนย์นะครับ สามสองสามสี่สามห้าเน้นที่สามห้านะครับ สองสามสองสี่สองห้าเน้นที่สองห้านะครับ สองสามสองสี่สองห้าเน้นที่สองห้านะครับ เก้าสี่ศูนย์ เก้าสามห้าเก้าสองห้า ครับ ติดตามคนทำอ้อยร้อยเรื่องเลขคำนวณของลุงนิรนามนะครับ เอาเอาครับ
ครับก็เมื่อสักครู่นะครับลุงก็นะครับได้นะครับบอกนะเป็นตัวเลขไป อันนี้ก็จะให้ท่านนะครับได้ดูตัวเลขที่ได้ลอกมานะครับ จากคลิปเสียงของลุงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะเลขสูตรคำนวณนะลุงนิรนามนะครับวันที่สิบหก กรกฎาคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็จะเป็น สองศูนย์ สามศูนย์นะครับสี่ศูนย์ อันนี้ลุงฮะเน้นมาที่สี่ศูนย์นะครับ สองสาม สองสี่ สองห้า นะครับลุงเน้นมาที่สองห้านะครับ แล้วก็สามสอง สามสี่ สามห้า อันนี้ลุงก็เน้นมาที่สามห้านะครับส่วน นะครับ สามตัวที่เป็นสูตรคำนวณก็จะเป็น เก้า สอง ห้า แล้วเก้า สาม ห้า แล้วก็เก้า สี่ ศูนย์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่นะเป็น นับในส่วนที่เป็นเลขสำริดนะแล้วก็อื่นๆนะ แต่นี้ลุงนะยังไม่ได้เดินทางครับไปไปเอาเลขนะครับก็ต้อง รอให้ลุงได้เดินทางไปเอาเลขก่อนครับก็จะเป็นครับวันพระหรือ วันที่ลุงนะมีความสะดวกแล้วก็ได้นัดนะทาง นะครับ เอฟ ซี ทางฝั่งกทมนะครับก็ แล้วก็จะได้ไปเอาอีกครั้งหนึ่งยังไงถ้าได้ตัวเลขมานะครับลุงก็น่าจะ โทรมาบอกนะครับก็จะ ทำคลิปให้ เอฟ ซี ลุง ได้ ดูกันนะครับ <coughs> ต้องขอโทษด้วยครับ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่ง เสร็จนานะครับ ครับ